ถ้าถามว่ามันพอไหม เอาอยู่หรือเปล่า ก็คงต้องย้อนกลับไปหาสาเหตุ สาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ ต้องตั้งคำถามว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรที่มันกินลึก
ครับ
มีคนตายคาบ้าน
ครับ
มีคนรอเตียงหน้าห้องฉุกเฉิน อเนจอนาถล็อกดาวน์เที่ยวนี้ไม่ได้แปลกใจ
ครับ
และว่ากันไปแล้วรายละเอียดมันเราก็คุ้นๆกันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ยกมาตรการเมื่อเมษาหกสามมาใช้กับกรกฎาหกสี่
ครับ
ถ้าถามว่ามันพอไหม เอาอยู่หรือเปล่า ก็คงต้องย้อนกลับไปหาสาเหตุ สาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ ต้องตั้งคำถามว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรที่มันกินลึก
ครับ
มีคนตายคาบ้าน
ครับ
มีคนรอเตียงหน้าห้องฉุกเฉิน อเนจอนาถเนี่ยนะครับ
ผมคิดว่าเป็นปัญหาถ้าพูดให้ถึงที่สุดนะครับ
ครับ
ก็เป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาวะผู้นำเรื่องการจัดการนะครับ
ครับ
คือถ้าเรามองดูในแง่ของการล็อกดาวน์ในปีนี้เนี่ยเราก็จะนึกว่าเออเหมือนปีที่แล้ว
ครับ ครับ
คือพูดจริงๆการล็อกดาวน์ในปีนี้เนี่ยเป็นการล็อกดาวน์สิบจังหวัด
ครับ
แต่ปีที่แล้วเนี่ยล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะหนักกว่าปีนี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าสถานการณ์ณปีนี้ผมคิดว่าหนักกว่าปีที่แล้วมาก
ครับ หนักกว่าปีที่แล้ว แต่มาตรการเบากว่า
มาตรการเบากว่าแต่ว่าผมเห็นด้วยนะครับก็คือมาตรการโฟกัสเฉพาะในสิบจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางการระบาดนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะต้องมีมาตรการอื่นๆคือที่ผมบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้หนักกว่าเพราะว่าเชื้อมันคนละตัวกันละ
ครับ
คือมันเป็นโคโรนาไวรัสเป็นโควิด สิบเก้า เหมือนกันแต่มันกลายพันธุ์เมื่อปีแล้วเนี่ยมันสายพันธุ์อู่ฮั่นซึ่งมันระบาดช้ากว่า
ครับ ครับ
อาจจะรุนแรงกว่าแต่ระบาดช้ากว่าป
ครับ
ีนี้ระบาดเร็วขึ้นมากที่เป็นสายพันธุ์เดลต้านะครับงั้นเมื่อเชื้อคนละตัวเนี่ยมาตรการต่างๆเพียงแค่ล็อกดาวน์ที่ว่าเนี่ยคือแม้จะบอกสิบจังหวัดโฟกัสก็จริงนะฮะแต่ว่า
ครับ
ปัญหาอยู่ที่ว่ามันไม่ได้แค่ล็อกดาวน์
ครับ
การล็อกดาวน์เนี่ยมันเหมือนเป็นการซื้อเวลาเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับเป็นจะเรียกว่าเป็นเบรกเกอร์
ครับ ครับ
ตัดไฟก่อนที่มันจะช็อตแล้วก็ไหม้เพราะฉะนั้นตัดไฟก่อนตอนนี้ตอนที่เราตัดไฟเนี่ยมันต้องไปแก้ไอ้พวกที่มันเป็นวงจรที่มันรั่วเพื่อที่มันสมมติมันเปิดขึ้นมาใหม่จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องแบบช็อตใหม่แล้วก็ไหม้กันต่อเพราะฉะนั้นในหลายๆประเทศเนี่ยเขาถึงบอกว่าพอล็อกดาวน์เสร็จปั๊บเนี่ยแล้วเขาทำหลายๆอย่างให้ดีแล้วเปิดใหม่โอเค
ครับ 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 ช็อตอีก ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าบางประเทศเนี่ยมีหลายประเทศนะฮะอย่างมาเลเซียอินเดียเงี้ยคือปิดหลายรอบปิดทีเปิดใหม่อีกทีหนึ่งก็เจอปัญหาอีกแล้วก็ต้องปิดใหม่อีกรอบหนึ่งงั้นที่ผมตั้งคำถามคือว่าการล็อกดาวน์ประเภทที่บอกว่าเนี่ยห้ามทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเหมือนกับปีแล้วเนี่ยมันต้องควบคู่ไปกับหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการตรวจเชิงรุกให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ครับ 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 ครับ
คือถ้าเห็นภาพคุณดนัยเห็นภาพท่านผู้ชมเห็นภาพเนี่ยคงจะเห็นว่า
ครับ ครับ
คนที่ต้องการที่จะตรวจว่าตัวเองเป็นโควิดหรือเปล่ารับเชื้อมาแบบนี้วันนี้ต้องดิ้นรนอย่างแบบสุดชีวิตเพื่อที่จะไปตรวจซึ่งมันไม่ควรจะมีบรรยากาศอย่างนี้
ครับ ครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ในหลายๆประเทศเนี่ยที่เขาล็อกดาวน์อย่างอังกฤษเนี่ยเขาทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงการตรวจให้ง่ายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมีการพูดถึงเหมือนกันตอนแถลงของสบคนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ารายละเอียดไม่มีเลย
ครับ
และนี่เป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากก็คือว่าระบบราชการเนี่ยง่ายมากในการพูดแต่ยากมากในการทำถ้าหากไม่มีการลงมาลงดูรายละเอียดไม่มีการสั่งการของฝ่ายนโยบายผมคิดว่าระบบราชการเนี่ยเดินไม่ได้แน่
ครับ โอเค โอเค